การชุมนุมใหญ่ 19 กันยายน 2563 ของ นิสิตนักศึกษาและประชาชนที่สนามหลวงและมหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ คนเริ่มมาตั้งแต่เช้านะครับ ช่วงที่ผมไปถึงเนี่ยเป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ แกนนำ ได้ เข้าไปใช้พื้นที่ในมหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วก็สนามหลวงแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงที่ ผมเข้าไปนะครับทำข่าวแล้วก็สังเกตการณ์นะครับ บรรยากาศ ในการชุมนุมนะครับส่วน
เราจะอยู่ในสนามของราษฎรจนถึงวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราไปไหน ไปไหน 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 ไล่ใคร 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 ขอเสียงคนที่จะไล่ประยุทธ์หน่อย นะคะก็มีเต็นท์พยาบาล มีสุขา ถ้ายังไงก็ช่วยกันแบ่งปันนะคะแบ่งปันกันนะคะ เปิดเวทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเวที มีการปราศัย มีดนตรี มีกวีนะคะ ขอเชิญด้านในเลย ขอเชิญด้านในเลยนะคะท่านที่อยู่ด้านนอก เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วขอเชิญด้านในนะคะ รู้สึกว่าจะมีพี่น้องเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
บรรยากาศการชุมนุมภายในสนามหลวงนะครับเป็นไปอย่างเรียบร้อยในช่วงบ่ายของวันนั้นนะครับ ซึ่งมีผู้ชุมนุมทั้งเสื้อแดงทั้งนิสิตนักศึกษานะครับต่างไปจับจองพื้นที่เพื่อนั่งฟัง การปราศัยใหญ่โดยเวทีกำลังจัดตั้งอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยในขณะนั้นในช่วงบ่ายของวันนั้นนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ มวลชนที่เข้าร่วมเนี่ย ก็เยอะพอสมควรครับ หลายหมื่นนะครับ
ถ้าหากว่าเขาตรวจสอบไปแล้วบังเอิญเจอเราเป็นท่อน้ำเลี้ยง
ในการที่จะ ร่วม ชุมนุม
แล้วเขาไปอายัดบัญชีเรากลัวไหม
ในครั้งนี้นะครับ
กลัวไม่กลั นี่ก็ไม่กลัวเหมือนกัน
ทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศที่ผมเก็บมาเห็นในเสี้ยวหนึ่งของการเปิดฉากการชุมนุมใหญ่ไล่รัฐบาลนะครับ จะประสบผลสำเร็จ หรือไม่อย่างไรต้องติดตามกันต่อไป